สวัสดีครับ สำหรับในประเด็นเรื่องการ ร่างนโยบายและยุทธศาสตร์ขององค์กร เป็นประเด็นหนึ่งที่สำคัญสำหรับการวางแผนการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ หรือท่านที่จะเป็นที่ปรึกษาทรัพยากรมนุษย์ การเข้าใจในกระบวนการร่างนโยบายและยุทธศาสตร์ ที่มาและความสำคัญ จึงเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่จะทำให้การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ เป็นไปได้อย่างมีคุณภาพครับ โดยทั่วไปแล้วองค์กรหลาย ๆ องค์กรจะมีกระบวนการร่างนโยบายและยุทธศาสตร์ ซึ่งคล้าย ๆ กัน ประเด็นสำคัญก็คือ ความเชื่อมโยงขององค์ประกอบในแต่ละอย่าง ซึ่งในแต่ละองค์กรก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยที่แตกต่างกัน แต่โดยทั่วไปแล้วมักจะเริ่มจากการกำหนดวิสัยทัศน์ขององค์กร กำหนดเป้าหมาย กำหนดพันธกิจ กำหนดยุทธศาสตร์ และการทำ action plan หรือแผนเชิงปฏิบัตินั่นเองครับ เรื่องของการกำหนดวิสัยทัศน์ วิสัยทัศน์ของแต่ละองค์กรจะถูกเขียนขึ้นมาในลักษณะที่แตกต่างกันไป ถ้าเราดูวิสัยทัศน์ขององค์กรใหญ่ๆ หลาย ๆ องค์กรจะพบว่า ส่วนใหญ่จะเป็นภาพที่องค์กรต้องการจะเป็นในอนาคต นั่นก็คือวิสัยทัศน์หรือว่า vision การเขียนวิสัยทัศน์นั้นส่วนใหญ่จะเขียนเป็นมุมมองกว้างๆ ยกตัวอย่างเช่น เราอาจจะอยากเป็นผู้นำในองค์กรในธุรกิจอุตสาหกรรมใดอุตสาหกรรมหนึ่ง หรือเราอาจจะพัฒนาคุณภาพออกสู่ระดับโลกระดับสากล ดังนั้นการเข้าใจในที่มาของวิสัยทัศน์ของนักบริหารทรัพยากรบุคคล จะทำให้เราเข้าใจตัวผู้บริหาร ซึ่งเวลาผู้บริหารร่างวิสัยทัศน์นั้น จะออกมาจาก2ประการด้วยกัน นั่นก็คือการศึกษาบริบทของอุตสาหกรรมภายนอก ไม่ว่าจะเป็นบริบทของเศรษฐกิจของโลก ความต้องการของสินค้าหรือบริการ ซึ่งจะเป็นโอกาสหรือจะเป็นอุปสรรคต่ออุตสาหกรรมของบริษัทตนเอง หลังจากนั้นผู้บริหารจะทำการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายใน ศักยภาพภายใน แล้วร่างออกมา เป็น วิสัยทัศน์ที่อยากจะเป็นในอนาคต อาจจะเป็น 5 ปีหรือ 10 ปี ตามความต้องการของผู้บริหารที่อยากจะให้เป็น แต่อย่างไรก็ตามนะครับ การร่างวิสัยทัศน์ ถ้าเราดูวิสัยทัศน์ที่ถูกเขียนขึ้นโดยทั่วไป เขียนขึ้นอย่างกว้างๆนะครับ ซึ่ง อาจจะยังไม่เห็นภาพ หรืออาจจะเกิดการตีความที่แตกต่างออกไปได้ ดังนั้นจึงมีองค์ประกอบอื่นๆ ซึ่งเราต้องทำความเข้าใจครับ หลังจากเราได้วิสัยทัศน์แล้ว เราจะทำให้ชัดเจนยิ่งขึ้น โดยการกำหนดเป้าหมายและพันธกิจ ในส่วนของเป้าหมายจะถูกกำหนดเป็นรูปธรรมมากขึ้น เมื่อคนในองค์กรเห็นเป้าหมายขององค์กร เราก็จะทราบว่าองค์กรต้องการจะ มุ่งสู่เป้าหมายอะไร ยกตัวอย่างเช่น สินค้าและบริการ ต้องการการส่งออก เราต้องการเพิ่มยอดส่งออกให้มากขึ้น ซึ่งเป้าหมายอาจจะถูกตั้งเป็นเชิงปริมาณก็ได้ หรือ สินค้าและบริการของเราต้องได้มาตรฐานสากลในเวลากี่ปี อันนี้คือการตั้งเป้าหมาย หลังจากนั้นหลังจากได้เป้าหมายแล้ว เราจะทำการเขียนพันธกิจหรือ mission mission ส่วนใหญ่จะเป็นการเขียนในลักษณะของขอบเขตนะครับ ขอบเขตอย่างเช่น เราต้องการจะโฟกัสเป้าหมายไปที่สินค้าและบริการประเภทใด ดำเนินธุรกิจส่งออกในภูมิภาคใด หรือเราต้องการจะ เจาะกลุ่มลูกค้าในภูมิภาคในประเทศใด ดังนั้น mission จะช่วยตอกย้ำขอบเขตของการให้บริการไม่ให้ออก นอกเป้าหมาย และให้ตอบสนองวิสัยทัศน์มากที่สุดครับ หลังจากนั้นเมื่อเราได้ goal หรือเป้าหมายแล้ว เมื่อเราได้พันธกิจแล้ว หลังจากนั้นจึงเป็นการกำหนดยุทธศาสตร์ครับ ยุทธศาสตร์เป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่สุดในการ วางนโยบายและในเชิงยุทธศาสตร์นะครับ นั่นก็คือจะเขียนเป็นวิธีการนะครับ วิธีการที่จะนำมา สู่เป้าหมาย และเป้าหมายก็จะนำไปสู่วิสัยทัศน์โดยอยู่ภายใต้ขอบเขตของพันธกิจ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราอยากจะเป็นผู้นำด้านการส่งออก ดังนั้นจะมีวิธีใดที่องค์กรสามารถที่จะใช้เพื่อก้าวไปสู่การเป็นผู้นำด้านการส่งออก อย่างเช่น เราจะใช้วิธียุทธศาสตร์การสร้างพันธมิตร หรือเราอาจจะเพิ่มคุณภาพของบริการควบคู่ไปกับสินค้า หรือยุทธศาสตร์เราอาจจะไปเปิดตลาดใหม่ ซึ่งยังไม่เปิดตลาดมาก่อน การกำหนดยุทธศาสตร์สามารถทำได้หลากหลายนะครับ มีหลากหลายวิธีในการที่จะเข้าสู่เป้าหมายขององค์กรแต่ละองค์กร ซึ่งขึ้นอยู่กับบริบทและศักยภาพขององค์กรที่จะถูกสร้างขึ้นมา แต่อย่างไรก็ตามครับ จำเป็นจะต้องมีตัวชี้วัดนะครับ ตัวชี้วัดเชิงยุทธศาสตร์ ก็คือตัวชี้วัดที่จะชี้ว่ายุทธศาสตร์นั้นสามารถที่จะ บรรลุผลได้หรือไม่ หรือบรรลุผลแล้วหรือยัง ซึ่งตัวชี้วัดสามารถที่จะออกแบบได้หลากหลายมุมมอง อย่างเช่น เราอาจจะวัดไปที่ตัวชี้วัดปัจจัยนำเข้า หรือวัดที่ Input หรือวัดในเชิงกระบวนการว่าเรามีกระบวนการที่ได้มาตรฐานหรือไม่ วัดที่ process หรือจะไปวัดท้ายที่สุดที่ output ว่าเราได้ยอดขาย เราได้คุณภาพตามที่ต้องการหรือไม่ ในส่วนสุดท้าย เมื่อเราได้ตัวชี้วัดแล้ว เราจะออกมาเป็นแผนปฏิบัติการนั่นก็คือ action plan ซึ่งจะเป็นกิจกรรมในเชิงปฏิบัติ ซึ่งจะตอบโจทย์ด้านยุทธศาสตร์ว่าเราจะต้องทำอะไร ที่ไหนอย่างไรต้องการทรัพยากรอะไรบ้าง ภายในกรอบเวลาเท่าไหร่ และมีผู้รับผิดชอบคือใคร เรียกได้ว่า action plan นั่นก็คือ สิ่งที่เราต้องทำอย่างเป็นรูปธรรมนั่นเองครับ ประเด็นสำคัญของนักพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ก็คือเราต้องเข้าใจกระบวนการที่มาของสิ่งเหล่านี้ และที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดก็คือเราต้องเข้าใจความเชื่อมโยงตั้งแต่ action plan ตัวชี้วัด ยุทธศาสตร์ เป้าหมาย ไปตลอดจนพันธกิจวิสัยทัศน์ หรือที่เรียกว่า alignment นั่นเอง เราเข้าใจใน alignment นี้อย่างดีแล้ว เราจะทำการสนับสนุนองค์กรโดยการที่จะไปวางแผนเพื่อที่จะสร้างทรัพยากรบุคคล เพื่อที่จะให้ทำกิจกรรมทำงานเหล่านี้ เพื่อบรรลุเป้าหมายได้นั่นเองครับ ขอบคุณครับ